วันนี้ครับชื่อเดอะโบก็กับเกม ARBS เลยนะฮะในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเล่นกับดักสุดโหดนะครับนะของช่องช่องหนึ่งที่เขาให้โหลดจากทางเวิร์กช็อปนะครับซึ่งนั่นก็คือช่อง Simulator หกสิบนะครับนะซึ่งก็ไปหาโหลดกันได้นะครับช่องนี้เขาทำซึ่งนั่นก็คือช่อง Simulator หกสิบนะครับนะซึ่งก็ไปหาโหลดกันได้นะครับช่องนี้เขาทำกับดักไว้เพียบเลยนะครับนะซึ่งกับดักนี้ก็เป็นกับดักที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับที่เขาทำมาให้อย่างดีนะครับนะซึ่งตัวรอบเป้าก็คือหมูนะครับนะแล้วตัวเราก็คือนี่ player หนึ่งนะครับที่จะต้องรอดจากหมัดพิสดารที่จะต่อยเราให้ไปชนกับน้ำปลาไหลสุดโหดนะฮะเอาละมามาดูกันดีกว่าหนึ่งสองสามลุย
อู้ฉันบอกแล้วฉันเน่ะจะวิ่งเข้าไปหาหมู
อ้าว วิ่งเข้าไปหาหมูเตี่ยมึงดิตายนะครับนะ เอาละต่อมานั้นเจอควายธนูไทยบ้านเราไปจัดการมัน
อู้ควายไทยบอกควายไทยไม่เคยทำให้คนไทยผิดหวัง
เอาเอาอะไรวะเนี่ยเอาเอา เอา
อู้กูยังไม่ได้เริ่มกูก็ตายซะแล้ว
เฮ้ยไอ้ควายบ้ามึงเอาใหม่เลยนะมาครับมาแล้วนะครับนะโอ้โห
มาแล้วข้อมาแล้ว
โอ้โห แม่งเหมือนเดิมเลยโอ้
โหช่วยด้วยฉันหลับตาตายแล้วดีกว่า
เอาละงั้นเจอพี่ฮิปโปไปเลยนะครับ
พี่ฮิปโปบอกกู้ข้ามาแล้วข้ามาพร้อมความโอ้โหยิ่งใหญ่โอ้โห
กับความหนักของตัวเองเอาละครับต่อมาเจอกับพี่ฮิปโปพี่ฮิปโปบอกโอ้ข้ามาแล้วพร้อมความยิ่งใหญ่อันใหญ่ยิ่งกับน้ำหนักของฉัน ขอแม่งปักเลือดไหลตามลำน้ำคลอง
พี่ฮิปโปบอกขอเอาใหม่อีกทีหนึ่งสิหมาโอ้โหมาแล้วเว้ยอย่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนต่อยหน้าครั้งแรกไม่เป็นไรนะนี่ถือว่าหยามกรรมโอ้โหครั้งที่สองก็ไม่เป็นไรเออครั้งที่สามอ้าว ต่อยกูเถอะยังไงก็ได้นะครับ ปักเลยตายนะครับนะคอติดเลยนะครับนะ เอาละครับต่อมาเจอพี่ช้างดูนี่พี่ช้างบอกโอ้ข้าตัวใหญ่มีงวงแดงช้างช้างช้างโอ้ช้างเตี่ยมึงดิโอ้โหปักเลยนะครับนะดูดิ ติดทนงานยังกับกาวนะครับนะปัดโท อ่ะใครจะรอดวะเนี่ย เอาละครับต่อมาฉลามถ้าฉลามโดนตีจากอันนี้จะเป็นยังไงโอ้โหเป็นไงเอ้ยเอ้าตายเป็นเหมือนกันเว้ยเฮ้ยเอ้าตายฉลามบอก
โอ้ขนาดกูว่ายน้ำเป็นกูยังตายเลยแม่ง
เอ้าอะไรวะได้ไงฉลามตาย เอาละครับต่อมาเจอกับกระทิงมิโนทอร์นะครับข้าอยากกินหมูขอกินหมูทีหนึ่งสิอู้อะไรอะไรอะไรฮ่าฮ่าข้าจะกินหมูโอ้ยอะไรวะเนี่ยนี่มันหมัดสั่งตายอะไรวะเนี่ยเฮ้อเอาละไปเอาอู้ข้าจะเอาอู้อู้มึงเดินตกแล้ว เอาละเอาใหม่อีกทีนึงนะครับดูซิจะเป็นยังไงนะครับมาป๊าผุนผุนโอ้โห กูเปลี่ยวไปนอกโลกเลยแม่งโอ้ย เอาละต่อมาเจอใครไม่เจอ
เออสีมาเสือมาต้นแต่ข้าอยากเลี้ยงหมูข้าขอเลี้ยงหมูหน่อยได้ไหม
เพียวว้าว
โอ้เลี้ยงหมูอะไรเอาสีมาเสือมาต้นตะเลย
ตายนะครับนะ ใครอยากเลี้ยงหมูมึงต้องตายนะครับนะ เอาละครับต่อมาเจอกับหมาป่าหมาป่าแห้งแดกแม่งเลยไอ้หมูนี่ ไม่แดกแม่งแล้วตายดีกว่านะครับโดนหมัดชนไปดอกเดียวตายเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยต้องฆ่าเท่านั้นต้องฆ่าต้องฆ่าต้องฆ่าอ้าวโอ้โหโอ้โหโลฉันหายโอ้โหโอ้โหขาฉันหายแต่ฉันยังอยู่แต่ฉันยังไหว มาเลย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 มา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 ไอหมูนี่โอ้โหโอ้โหแม่งเหลือครึ่งตัวแล้วชิบหายแล้วกู โอ้โหนะครับโครงกระดูกแม่งโคตรอยู่ยงคงกระพันเลยนะครับนะดูดิ <laughs> ว่าบอ ไหนลองเอาฝูงโครงกระดูกดูดิจะเป็นยังไงนะครับนะอ่าดูดิปึ๊บแฮ่พวกเราเอาเพื่อนมาแล้วจัดการแม่มเลยไปกินหมูกันโอ้โหโดนแดกแหละโอ้โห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 เอาละไอ้นี่เหลือขาเดียวก็กำลังโดดไปนะครับนะไอ้นี่ว่าไงโอ้โหโอ้โหแม่งหายไปทั้งล่างเลยนะครับโอ้
เอาล่ะงั้นต้องโชว์ข้อผีหัวขาดนี่โยนหัวไปแล้วอ้าวเออเป็นไงล่ะหัวฉันโตขึ้นได้เอาละมาไอ้มือจะหัวสักแค่ไหนโอ้โห
ติดหนึบทนนานตายนะครับเรียบร้อย <laughs> เป็นอย่างนี้แกมึงเห็นยังล่ะเออ อ่าแล้วต่อมาเป็นหมานะครับหมาเฮลฮาวเอาละเว้ยหมาเฮลฮาวบอก
หูข้าจะพ่นไฟใส่หน้าเจ้าข้าคือหมานรกข้าอยากกินหมูเอาโอ้ตะกี้หมัดอะไรวะงง
งงนะครับมาเจอหมัดไปงงงง
เฮ้ยเฮลฮาวบอกมาฉันตบสักทีดีซะไอ้หมูบ้าพี่โอ้โหโดนต่อย
โอ้โหตูดติดนะครับนะโอ้โหน่าจะเสียวตูดหน้าดูนะครับโดนไปดอกตรงนี้เต็มเต็ม
เอาหลังงั้นเจอกับหลอดหลอดบอกฮู้ฉันไม่วิ่งเข้าไปหาหรอกนี่ฉันโยนขอนใส่หน้าแม่มเลยเอาละนี่โยนไปสิโอ้โหโดนต่อยโอ้โหหมู
ฟังบวยหมูนะครับนะเอาเอายังไงเอาหลอดกู
นี่
เอา อะไรวะ งงไหมท่านผู้ชมเออเอา อะไรอ่ะ เอาเออนะครับ
หลอดบอกพ่อฉันไม่วิ่งเข้าไปหาไอ้มือนั่นหรอกมันโง่เกินไป
งั้นต่อมาเป็นโคซารอกนะครับ
แม่ทัพของอินเฟอร์นอลนี่โดนต่อยไปหน้าดอกหนึ่งโอ้โหสองดอกเท่านั้นแหละปิวเออตัวฉันติดแล้ว
อะตายนะครับโคตรง่ายเลยตัวนี้
โอ้มันต้องเจอกับข้าข้าคือหัวหน้าอินเฟอร์นอลมาเลยพี่ไม่นี่บังอาจเหรออ้าวกูใช้พลังในที่นี้ไม่ได้พะโถโอ้ยแก แกเป็นใครกันโอ้โห
โดนเสยคางไปดิโอ้โหบินไปเลยนะครับนะเป็นคนไทยบินเลยอ้าวอ้าวชิบหาย
โอ้ไม่นะข้าข้าแต่อยู่ที่ไหนวะเนี่ย
โอ้โหขอเอาใหม่นะครับนะ อ่าเอาละครับเอาใหม่อีกทีนึงนะครับอ๋อว่าไงครับสเกิร์ต
ข้าคือหัวหน้าอินเฟอร์นอลโอ้โห แม่งเอ้ยโอ้โห
แม่งปักตูดกูไอ้ดามบ้าแม่งเอ้ยไม่ได้ใช้พลังเลยนะครับนะตายก่อนนะครับน้ำปักตูดตาย เฮ้ต่อมาเจอพวกเรานักสู้พันข้าวเหนียวมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเออเออโอ้โหปิวปิวโอ้โหด้วยบอดี้โอ้กูมาปักอะไรตรงนี้วะเนี่ยนะครับนะเอาแต่พวกเราวิ่งต่อไปเราจะไปกินหมูกันโอ้โหแป้งปักอีกแล้วนะครับ
โอ้โหบินบินไปนู่นเลยนะครับนะโอ้โหดูดูโอ้โห
ดูสิพวกเราจะรอดเข้าไปได้ไหมเราจะไปกินหมูนะครับโอ้โหเออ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 โอ้โหโอ้โหแม่งไม่มีใครรอดเลยว่ะ
หมูบอกอุดอุดอยู่ตรงนี้ไม่มีใครมากินฉันได้หรอกนะครับ
นะพวกเรากินหมูนะครับนะโอ้โหโอ้โหนะครับดูแต่ละคนเข้าไปติดตายหมดเลยนะครับนะดูดิไม่มีใครรอดจากเมืองนรกตรงนี้ได้นะครับนะ โอ้งั้นต้องเจอข้า This is Sparta โอ้แฮสปาร์ตันเตี่ยมึงดิโอ้โหไม่เป็นไรแขนกูหายไปข้างนึงตอนนี้แขนฉันหักแกบังอาจนี่ฉันถือโล่แล้วนั่นแปลว่าฉันเอาจริงเฮ้อมาแล้ว This is Spartan สปาร์ตันโอ้โหสปาร์ตันตกนะครับนะ อ่าเอาล่ะต่อมา This is Spartan ต้องมีมากกว่าหนึ่งแล้วนะครับไป This is Spartan พวกเราสู้ตายปีนาโป โอ้โหปีนาโปเตี่ยมเดียวโอ้โหติดแล้วนะครับติดแล้วชิบหายนะครับที่เหลือว่าไงโอ้โหที่เหลือมันต่อยออกมาโอ้โหโอ้โหพวกเราโอ้โหโอ้โหโอ้โหพวกเรากลายเป็นหัวเบ่งไปแล้วนะครับนะกินหมูดิอีกนิดเดียวฉันจะเอาโอ้โหหอกทิ่มหน้ามันได้แล้วนะครับนะ แบ่งเอ้ยนิดเดียวเองนะครับไอหมูดินะครับโอ้โหนะครับดูดิตัวแม่งติดกันเลยโอ้บ้าบอ นี่งั้นต้องเจอข้าข้าคืออัศวินม้าพยศนะครับไปอัศวินม้าพยศสู้เพื่อเทพเจ้าข่อยนี่มีเสียงม้าด้วยอ่าฮะเออโอ้ยตาย อย่าอยู่เลยดีกว่านะครับม้าโดนตบทีเดียวแป้งปิวเลยนะครับ นี่ต้องเจอพวกเราเดี๋ยวละต้องเจอพวกเรานี่นักล่าหมูนี่นี่หมูเสร็จพวกเราแล้วไปดีนะครับนะไอ้พวกนี้แม่งถือโล่ไงนี่นี่เอานี่นี่จัดการโอ้โหโอ้โหวิ่งเข้าไปหาอ่าพวกเราอย่างโง่วิ่งไปหาโล่สิ <laughs> พวกเราจะวิ่งเข้าไปหาโล่อย่างกันสิตายห่ากันพอดี <laughs> แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย เอางั้นก็แสดงว่าแก๊งพระเจ้าตากก็โอ้โหจะต้องตายสินะนะครับโอ้โหโรคขนาดนี้ยังกันไม่อยู่นับภาษาอะไรกับโอ้โหตัวเราโอ้โหดูดีบอกโอ้โหมาเลยมาสู้กันโอ้โหโอ้โหตัวกูติดทนนานเลยโอ้โหปักทีเดียวตายแอะไอ้นี่แม่งวิ่งเข้าไปหาหนามเฉยๆก็ตายนะครับนะ <laughs> แม่งเอ้ยเกมบ้าอะไรวะเนี่ย เอออันเจอกับข้าสิลูกศิษย์เทพเจ้าข่อยฮ่าข้าไม่เคยยอมแพ้อะไรทั้งสิ้นหมัดยักษ์มนุษย์เหรอมาเลยโอ้โหโอ้โหแม่งติดเลยแอะตายแอะ สีแงแก่อย่างรวดเร็วนะครับนะ <laughs> แม่งเอ้ยยังไม่สู้เลยขนาดนี้ ฮู้งั้นต้องเจอกับพวกเราแก้แค้นให้ลูกพี่ของพวกเราพี่โอ้โหโดนไปหมัดแน่พี่ไอ้วูฟรีนว่าไงเออโยนค้อนทอไปดิกลัวอะไรนะเออมาดิมาดิเออเออเออนี่หมูตายแล้วนะครับนะเรียบร้อยเออเออเออเอาดิเอาดิเรียบร้อยนะครับมีแต่พวกโง่ท่านนะวิ่งเข้าไปหาหนามนี่แอะตาย เออดูมันแอะแอะตายนะครับนะวิ่งเข้าไปหา <laughs> โอ้ยตายแบบซื่อบื้อมาก เฮ้ยงั้นต้องเจอฉันฉันก็คือตั๊กแตนโอ้ยตั๊กแตนเตี่ยมึงนี่โอ้โหโดนต่อยเสยคางไปทีเดียวนะครับตุ้มปินกระเด้งตกไปแล้วนะครับตายเรียบร้อยไม่รอด อู้เขาต้องเจอกับฉันฉันคือทีเล็กมาแล้วนะครับทีเล็กเป็นไงพี่โอ้โหโดนต่อยท้องไปพี่แอะเอาหางโดน หนามเฉยๆก็ตายแล้วนะครับทีเล็กแม่งโคตรกาก ฮู้กันต้องเจอลูกน้องฉันไปลูกน้อง
นี่มาแล้วครับหัวหน้าผมคือ
เออไดโนเสาร์ซอมบี้เออเจอไดโนเสาร์ซอมบี้หน่อยเป็นไงว่าไงว่าไงว่าไงจังหวะนี้โอ้โหโดนต่อยหน้าโดนต่อยหน้านิดเดียวจะกัดมันได้แล้วจะกัดมันได้แล้วจะกัดมันได้แล้วแอะแอะอ้าวหมดสลบโดนต่อยเยอะเกินไปนะครับนะเออฝืนมาได้แล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเออนิดเดียวจะกัดหมูได้แล้วจะกัดหมูได้แล้วงับงับโอ้โหหมูบอกกูสู้นะเว้ยกูสู้แอะตายโอ้โหโดนกัดเสียงดังฟังชัดนะครับนะตาย <laughs> ชีวิตโหในที่สุดเราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับที่กัดหมูได้นะครับนะโคตรเก่งเลยนะครับนะสรุปเป็นสเปโนซอรัสแต่ที่จริงมัน มันยังไม่โดนหมัดไงที่จริงอ่ะมันต้องโดนหมัดก่อนนะครับนะถ้ามันผ่านหมัดไปได้ถือว่ามันสุดยอดนะครับเออแต่นี้มันตกไงแล้วคอมันยาวไงดูมันดูมันดูมันเออเออกัดให้ได้กัดให้ได้งับ งับ งับนี่มันไม่ไม่ถึงหรอกมันเฮ้ยมันมันผ่านหมัดมาได้ว่ะเออดูดิโอ้แกอยากให้ฉันผ่านหมัดได้ใช่ไหมนี่ไงก็ผ่านให้แล้วนี่นี่อะไรอะไรไอ้หมัดบ้านะครับอ่ะนี่วิ่งเข้าไปหาน้ำก็ตายสิครับรออะไร เอาละต่อมาเอาตัวละครสร้างบ้างนะครับนะไอ้หนุ่มนักมวยเฮฟวีเวทโอ้กับมือหมัดไฟของเขาจะสามารถรอดจากหมัดมหาปรายตรงนี้ได้หรือเปล่าโอ้เอาละนักมวยบอกว่าโอ้สบายมากโอ้โหต่อยหน้าฉันหงายอย่างนั้นเหรอบังอาจบังอาจโอ้โห ตายเฮ้ยไม่ตายหรอกโอ้ฉันยังฝืนได้แอะตายดีกว่านะครับนะ นี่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 คือสภาพคนตายแล้วนะครับนะเรียบร้อยว่ะหนามมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยอ่ะต่อมากัปตันอเมริกาดูดินะครับนะเฮ้ยมันสามารถฆ่าตัวสร้างได้เลยเหรอวะเนี่ยไอ้หนามบ้าเนี่ยนะโอ้โหเป็นไงไอ้โอ้โหโอ้โหเฮ้ย แรงมากนะครับนะฆ่ากัปตันได้แบบแป๊บเดียวเลยกัปตันกูตายนะครับนะ อ่ะต่อมาฮักกี้วอกกี้อู้บอลฮักกี้วอกกี้อยากกอดขอกอดทีกอดเตี่ยมึงดิโอ้ต้องผ่านมาไปให้ได้อู้อย่างนั้นหลดใจสบายดิฉันผ่านมาแล้วนะครับดูดูดูตัวฉันน่ะนิ่มโอ้โหเอาละเอาละไอ้บ้าเอ้ยนี่นี่อยากให้ฉันชนนี่นักใช่ไหมดูดิเฮ้ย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 ตายฮักกี้วอกกี้กูโดนทีทิ่มไปเลยตาย หมดสภาพนะครับแสดงว่าแรงมากนะครับไอ้หนามนี่เฮ้ย อ่ะงั้นต่อมาคองไปเลยนะครับคองนี่ก็ว่าอึดแล้วนะครับนะดูซิถ้าโดนหนามไปจะเป็นไงโดนหมัดไปโอ้โหหมัดทำอะไรไปคองไปได้นะครับคองบอกเออสบายมากปล่อยให้ฉันได้กินหมูตัวนี้เถอะไอ้หมัดบ้าแต่ตอนนี้นะครับนะแขนคองติดกับหมัดนี่ไว้เออเอาเลยเว้ยเอ้านะครับระเบิดโดนหมูนะครับหมูตายนะครับนะแล้วตอนนี้คองกำลังจะไปจัดการหนามนะครับดูซิจะจัดการได้หรือเปล่าเอาล่ะตอนนี้คองพุ่งไปหาหนามแล้วดูนี่ชึบจะโอ้โหโอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ยลดเลือดคองอยู่นะครับแต่ไม่ลดเร็วนะครับแสดงว่าไอ้หนามนี่ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับก็ไม่ได้โหดขนาดจนแบบสามารถฆ่าของได้เลยนะครับก็แสดงว่าไม่ได้แรงมากสำหรับตัวสร้างนะครับแต่ถ้าสมมติเล่นสำหรับตัวธรรมดาเนี่ยคือแรงมากนะครับสำหรับตัวธรรมดาเออแต่สำหรับตัวสร้างนี่คือไม่ได้ไม่ไม่ชนะแน่นอนนะครับอ่าแล้วตัวต่อมานะก็คือช้างข่อยชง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 น้องเคยเห็นช้างข่อยหรือเปล่าโอ้โหต่อยไปไม่เป็นไรครับโอ้โหช้างข่อยบอกช้างข่อยทนทานแข็งแรงโอ้โหเออต่อยกูไม่เข้าหรอกนะครับช้างข่อยผสมลิงนะครับนะ <laughs> นี่เรียบร้อยนะครับกินลิงได้แล้วนะครับนะนี่โอ้โหสุดยอดนะครับแม่งแดกลิง เออ เอาเว้ย อ่ะเอาละครับต่อมาท่านผู้ชมนั่นก็คือโซนิกผมคิดว่าโซนิกเนี่ยอาจจะเร็วมากจนเอาหมูได้ภายในแป๊บเดียวแล้วไม่โดนไอ้กับดักมือนี่นะครับนะเออเป็นไปได้เอาละมาดูกันนะครับนะหนึ่งสอง ไปแล้วปุ๊บปั๊บปั๊บโอ้โหเร็วมากดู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 โอ้โหมือแม่งยังตีไม่ทันเลยนะครับตะกี้นะครับนะแต่สุดท้ายก็ ต้องมาติดหนามมหาปลัยสุดโหดตรงนี้นะครับนะเออเออเอาละนะครับนะตาย อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับในการเล่นเอ่อหมัดมือสังหารกับดักของเอ่อช่อง Simulator หกสิบ นะครับก็ไปติดตามช่องเขาได้นะครับ ช่องเขาเอ่อทิ้งเวิร์กช็อปให้เราเล่นได้ด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้ยดีบอกโอ้ไม่ใครตีหัวกูวะไม่กูเจ็บนะเว้ยหัวกูแตกนะครับนะเออเออเอาเอาหมูยังไม่ตายด้วยนะครับป้าบอนะครับนะเออ เออก็ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แหละโอเคบายนะครับนะเอออ่ะเออจะกินได้ไหมในแบงค์เฮโซลัสกูเออเอาเออเอาเออกินเขาไม่ได้หรอกโอเค bye bye สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละ bye bye จุ๊บจุ๊บ